ฟ้าทะลายโจรสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ และเป็นยาพัฒนาจากสมุนไพรประกอบกับประกาศราชกิจจานุเบกษาให้ใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาโควิด สิบเก้า ของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกำหนดให้ใช้ในภาวะวิกฤตฉุกเฉินโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงและจากสถานการณ์เตียงเต็มการใช้ฟ้าทะลายโจรจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมให้กับประชาชนดูแลตนเองก่อนสำหรับผู้ที่อาการไม่รุนแรงเพื่อลดเกิดการปอดบวมลดปริมาณเชื้อคุมเชื้อและลดการแพร่กระจายให้เร็วที่สุดสำหรับบรรเทาอาการเจ็บคอและบรรเทาอาการของโรคหวัดเช่นเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแทนการใช้ยาแผนปัจจุบันที่มีราคาแพงฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรที่คนไทยรู้จักและทานเป็นยามาช้านาน ปัจจุบันจังหวัดสระแก้วมีการปลูกฟ้าทะลายโจรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลองว่าใหม่ ตำบลทับพริก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว และกลุ่มปลูกและแปรรูปสมุนไพรทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดสระแก้ว สมาชิกจำนวน แปดสิบห้า ราย พื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ไร่ปัจจุบันผลิตฟ้าทะลายโจรแห้งได้จำนวน ยี่สิบ ตันต่อปี ตลาดมีความต้องการสูงจึงเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสระแก้ว ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้ว ได้เล็งเห็นความสำคัญของการปลูกฟ้าทะลายโจร จึงร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น จังหวัดสระแก้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว สาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว เป็นต้นเพื่อร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนการฝึกอบรมและพัฒนาอาชีพด้านการปลูกฟ้าทะลายโจรให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า และการประกอบอาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนและสังคม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ความสำคัญของพืชสมุนไพร สมุนไพรมีความสำคัญและเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างกว้างขวางทั้งทางตรงและทางอ้อม ดังนี้ ด้านอาหารและการบริโภค ด้านเศรษฐกิจ ด้านอุตสาหกรรม ด้านเกษตรกรรม ด้านการแพทย์และสาธารณสุข จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงนำมาตรการการควบคุมและป้องกันการติดเชื้อที่มีการระบาด ทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมาก และมีแนวโน้มเสียชีวิตเพิ่มขึ้น มาเผยแพร่ตามมาตรการการควบคุมและป้องกันเช่น กิจกรรมล้านเมล็ดพันธุ์สมุนไพร สู้ภัยโควิด สิบเก้า กิจกรรมการทำหน้ากากอนามัย กิจกรรมการทำเจลล้างมือ และกิจกรรมการจัดการศึกษาพัฒนาอาชีพด้านสมุนไพรเป็นต้น ลักษณะทั่วไปของฟ้าทะลายโจร ชื่อสามัญ ฟ้าทะลายโจร อยู่ในตระกูล อะแคนเทชิอี ชื่อวิทยาศาสตร์ แอนโดกราฟิก แพนิคูลาตา ชื่ออื่นๆ ฟ้าทะลายโจร น้ำลายพังพอน หญ้ากัน ฟ้าสะท้าน เมฆทลาย สามสิบดี เป็นต้น มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียและศรีลังกา พบมากในประเทศจีน อินเดีย และไทย ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของฟ้าทะลายโจร เป็นไม้ล้มลุก ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม สูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร แตกกิ่งเล็กด้านข้างจำนวนมาก ใบเลี้ยงเดี่ยว ติดลำต้น ใบเรียว ปลายแหลม สีเขียวเข้มเป็นมัน ออกเป็นคู่ตรงกันข้ามในแต่ละข้อ ดอกเป็นช่อ ออกที่ซอกใบและปลายกิ่ง ดอกสีขาวอมม่วงมีขน กลีบดอกส่วนล่างสีขาว เชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายปากหลอดแยกเป็นสองส่วน ส่วนล่างมีสองกลีบ ส่วนบนมีสามกลีบ ซึ่งทั้งสองกลีบข้าง มีแถบสีม่วงแดงและกลีบกลาง มีแต้มสีม่วงตรงกลางกลีบ ผลเป็นฝักรูปขอบขนานเรียวแหลม ฝักจะคล้ายกับฝักต้อยติ่ง ฝักอ่อนมีสีเขียว ฝักแก่จะมีสีน้ำตาล แตกออกเป็นสองซีก ภายในฝักมีเมล็ดแบนสีน้ำตาล มีเมล็ดประมาณ หก เมล็ดต่อช่อง เมล็ดอยู่ในฝักจำนวนมาก เมื่อแก่เต็มที่เมล็ดมีสีน้ำตาลแดง รูปร่างกลมรีแบน ใน หนึ่ง กิโลกรัม มีเมล็ดระหว่าง หนึ่งล้านถึง หนึ่งล้านสองแสนเมล็ด ใน หนึ่ง ช้อนโต๊ะมีน้ำหนัก หกจุดห้าถึงเจ็ด กรัม และมีเมล็ดจำนวน เจ็ดพัน ถึง แปดพัน เมล็ด สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชที่ปลูกง่าย สามารถปลูกได้ในดินแทบทุกชนิด แต่เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วนซุย มีการระบายน้ำดี ชอบอากาศร้อนชื้น ชอบสภาพที่มีแสงรำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แดดปานกลาง หากแดดร่มไปจะโตช้า ถ้าแดดจัดไปจะทำให้ใบเล็กและเป็นสีม่วง สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิร้อนชื้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสเฉลี่ย หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสงร่มรำไร ถ้าจำเป็นต้องปลูกกลางแจ้ง ต้องให้น้ำเพิ่มเป็นพิเศษ น้ำต้องการน้ำเพียงพอตลอดฤดูปลูก ถ้าขาดน้ำผลผลิตและปริมาณสารสำคัญจะลดลง ลม แหล่งปลูกต้องไม่มีลมพัดแรง มีการทำแนวบังลมเพื่อป้องกันต้นหักล้ม สภาพดิน ประเภทดินร่วนซุย หลีกเลี่ยงดินเหนียว หรือดินทรายจัด อินทรีย์วัตถุไม่น้อยกว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ห้าจุดห้าถึงแปด การระบายน้ำดีไม่ท่วมขัง ผลผลิตเฉลี่ย ผลผลิตสด สองพัน ถึง สามพัน กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตแห้ง ห้าร้อย ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตสด สี่ กิโลกรัม จะได้ผลผลิตแห้ง หนึ่ง กิโลกรัม ฤดูการปลูก ปลูกได้ตลอดปี แต่จะได้ผลดีสุดช่วงฤดูฝน การเตรียมดิน ควรไถพรวนสองครั้ง คือไถดะ เป็นการเปิดหน้าดิน ให้ดินร่วนซุย และกำจัดวัชพืช จากนั้นตากดินทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อทำลายไข่แมลง และเชื้อโรคในดิน แล้วจึงไถแปรเป็นการกลับหน้าดิน และทำให้ดินร่วนซุยละเอียดมากยิ่งขึ้น เก็บเศษไม้และวัชพืชออกให้หมด ปรับปรุงดินใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก การเตรียมแปลงปลูก หากดินระบายน้ำดีก็ไม่จำเป็นต้องยกร่อง สำหรับพื้นที่ลุ่มควรทำการยกร่องแปลงเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเป็นเวลานานๆ ซึ่งจะทำให้ฟ้าทะลายโจรเน่าตายได้ โดยขุดยกร่องแปลงสูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร และกว้างประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร หรือตามความเหมาะสมของขนาดพื้นที่ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ เนื่องจากเมล็ดฟ้าทะลายโจรมีเปลือกหุ้มหนาและแข็ง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการงอก และมีสภาพภายในเมล็ดบางประการ ที่ทำให้เมล็ดมีการพักตัว ดังนั้นการปลูกโดยใช้เมล็ดจึงต้องกระตุ้นการงอก หรือทำลายการพักตัวก่อนปลูกดังนี้ เมล็ดฟ้าทะลายโจรที่เก็บใหม่ หรือมีอายุเก็บเกี่ยวน้อยกว่า สอง เดือน เมล็ดยังมีการพักตัวต่ำ ควรทำลายการพักตัว และเมล็ดฟ้าทะลายโจรที่มีอายุเก็บรักษานานประมาณหนึ่งปี จะมีสภาพการพักตัวสูง ควรทำลายการพักตัว เก็บเมล็ดพันธุ์จากฝักที่แก่จัด เมล็ดมีสีน้ำตาลแดง ลักษณะสมบูรณ์ ปราศจากโรคและแมลง เนื่องจากเมล็ดมีเปลือกแข็ง ก่อนปลูก แช่เมล็ดในน้ำ เพื่อให้น้ำซึมผ่านเมล็ด และเมล็ดสามารถงอกได้ นำเมล็ดไปแช่น้ำ หรือไม่แช่น้ำก็ได้ ควรปลูกในหน้าฝน เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม ช่วงนี้เมล็ดจะงอกดีมาก แต่ถ้าปลูกหน้าแล้งต้นจะเล็กและไม่ค่อยมีใบ การเพาะเมล็ดเพาะได้สองวิธีได้แก่ การเพาะกล้าในถาดเพาะ นำเมล็ดแช่น้ำจำนวน สิบสอง ชั่วโมง จากนั้นนำเมล็ดห่อด้วยผ้าจำนวน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วหยอดเมล็ดลงในถาดเพาะลึกสองเท่าของเมล็ดพันธุ์ โรยดินกลบบางๆ รดน้ำ เจ็ดถึงสิบ วัน เมล็ดจะเริ่มงอก พื้นที่หนึ่งไร่ใช้เมล็ดประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เมล็ด ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เมล็ด หลังเมล็ดงอกอายุประมาณหนึ่งเดือน ย้ายลงปลูกในแปลง และการเพาะกล้าในแปลง เตรียมแปลงเพาะกล้าประมาณหนึ่งเมตร สูงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ใช้เมล็ดพันธุ์ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย เมล็ดต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตร การปลูกฟ้าทะลายโจรเป็นพืชที่ปลูกง่าย โดยทั่วไปนิยมปลูกในฤดูฝน สำหรับวิธีการปลูกมีหลายแบบดังนี้ การปลูกแบบหว่าน หว่านลงแปลงโดยตรง ใช้เมล็ดประมาณ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย เมล็ดต่อพื้นที่หนึ่งตารางเมตร วิธีนี้สิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ การปลูกแบบโรยเมล็ดเป็นแถว ขุดร่องตื้นๆเป็นแถวยาว โรยเมล็ดกลบดินบางๆ ระยะปลูกระหว่างแถวประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ใช้เมล็ดประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมล็ดต่อความยาว หนึ่ง ตารางเมตร การปลูกแบบหยอดเมล็ดลงหลุม ระยะปลูกระหว่างหลุมประมาณ สี่สิบ เซนติเมตร ใช้เมล็ดประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมล็ดต่อพื้นที่ หนึ่ง ตารางเมตร การปลูกโดยใช้ต้นกล้า เมื่อกล้าอายุประมาณ สามสิบ วัน หรือเมื่อกล้ามีใบจริง ก่อนย้ายกล้ารดน้ำแปลงให้ชุ่ม ใช้ช้อนขุดหรือเสียมแซะกล้าไปปลูกในหลุมที่เตรียมไว้ หนึ่งต้นต่อหลุม กลบดินที่โคนต้นให้แน่น หลังปลูกเสร็จรดน้ำทันที ระยะปลูก ปลูกฤดูแล้ง ระยะปลูกระหว่างต้น สามสิบ เซนติเมตร และระยะปลูกระหว่างแถว สี่สิบ เซนติเมตร ปลูกได้ แปด ต้นต่อตารางเมตร หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ต้นต่อไร่ ปลูกฤดูฝน ระยะปลูกระหว่างต้น สามสิบ เซนติเมตร และระยะปลูกระหว่างแถว หกสิบ เซนติเมตร ปลูกได้ หก ต้นต่อตารางเมตร หรือประมาณ เก้าพันหกร้อย ต้นต่อไร่ ฟ้าทลายโจรปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณ สาม ปี เพราะเมื่อปลูกแล้วในปีต่อๆไป ต้นกล้าใหม่จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องปลูกอีก การดูแลรักษา การให้น้ำในระยะ สามสิบถึงหกสิบ วันหลังจากปลูก ถ้าแดดจัดควรให้น้ำวันละสองครั้ง เช้าเย็น ถ้าแดดไม่จัดควรให้น้ำวันละหนึ่งครั้ง หรือตามความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และสภาพภูมิอากาศ การคลุมแปลง โดยเฉพาะพื้นที่ปลูกโล่งแจ้งลมพัดแรงจัด ฝนตกชุก ควรคลุมแปลงด้วยฟางหรือหญ้าบางๆ เพื่อลดการชะล้างของน้ำ และยังช่วยควบคุมความชื้นในดินไม่ให้ระเหยเร็ว การปลูกซ่อมหลังจากปลูกแล้วประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า วัน ถ้าพบว่าต้นกล้าตายหรือไม่งอก ควรปลูกซ่อมทันที เพราะไม่เช่นนั้นแล้วต้นจะเจริญเติบโตไม่ทันกัน การถอนแยก หลังจากปลูกแล้วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน ถ้าพบว่าต้นกล้าที่ขึ้นแน่นมากเกินไป ให้ทำการถอนแยกไปแปลงอื่น เพื่อจะได้ต้นกล้าที่ขึ้นมาสมบูรณ์ไม่แข่งแย่งอาหารกัน การใส่ปุ๋ยแบ่งใส่เป็นระยะดังนี้ ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักรองก้นหลุมก่อนปลูก ใส่หลังปลูกอายุประมาณ สิบห้า วัน อายุ สามสิบ วัน อายุ หกสิบ วัน และอายุ เก้าสิบ วัน ควรให้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมัก หว่านกระจายให้ทั่วแปลง แล้วรดน้ำทันที ปริมาณของปุ๋ยที่ใช้ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของดิน ส่วนการให้ปุ๋ยน้ำให้ดูตามความเหมาะสม การกำจัดวัชพืช ควรกำจัดโดยการถอนในระยะแรกปลูกจนถึง สอง เดือน กำจัดวัชพืชทุกครึ่งเดือน เพื่อไม่ให้วัชพืชขึ้น จนกระทั่งต้นฟ้าทะลายโจรโตทรงพุ่มกว้างคลุมแปลง โรคและศัตรูที่สำคัญ โรคได้แก่ โรคโคนเน่า และรากเน่าจากเชื้อรา หากพบให้ถอนทำลายทันที โรคแอนแทรคโนส พบตรงกลางหรือปลายใบ หากพบให้ตัดส่วนที่เป็นโรคทิ้ง แต่โรคที่เกิดขึ้นกับฟ้าทะลายโจรนั้น ไม่พบว่าทำความเสียหายขั้นรุนแรง เพียงแต่ทำความเสียหายเล็กน้อย แมลงไม่พบแมลงใดที่ทำความเสียหายรุนแรง อาจพบหนอนผีเสื้อได้บ้าง ก็สามารถจับไปทำลายทิ้งได้ การเก็บเกี่ยว เริ่มเก็บใบฟ้าทะลายโจรเมื่ออายุได้ สามถึงสี่ เดือน หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ วัน เป็นระยะที่ฟ้าทะลายโจรเจริญเติบโตเต็มที่ และเริ่มออกดอก ดอกบานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงที่มีสารสำคัญสูง โดยพบมากที่ส่วนยอดและใบ และไม่ควรเก็บเกินระยะดังกล่าว เพราะสารสำคัญจะลดลง การออกดอกจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ใช้กรรไกรตัดหรือใช้เคียวเกี่ยวมาทั้งต้น เหลือตอไว้เหนือดินประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร เพื่อเลี้ยงต้นต่อไปให้เจริญเติบโต แตกยอดและต้นใหม่ ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือน จึงจะสามารถเก็บเกี่ยวได้อีกครั้ง ฟ้าทะลายโจรสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ปีละไม่น้อยกว่า สามถึงห้า ครั้ง ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา ถ้าปลูกต้นฤดูฝนจะเก็บเกี่ยวครั้งแรกประมาณปลายเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาคม หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง เดือนก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้อีกครั้ง ใบมีปริมาณสารสำคัญมากกว่ากิ่งและก้าน การปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยว คัดแยกวัชพืชที่ปะปนมากับการเก็บเกี่ยวออก ล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง ตัดเป็นท่อนยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ตากแดดบนลานยกพื้นที่มีวัสดุรองรับที่สะอาด ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วัน ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ ตากในโรงตากพาราโบลา ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วัน ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศ ตู้อบแห้ง ใช้อุณหภูมิ ห้าสิบ องศาเซลเซียส ใน แปด ชั่วโมงแรก และลดอุณหภูมิ เหลือ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศาเซลเซียส อบต่อจนแห้งสนิท การเก็บรักษาฟ้าทะลายโจร หลังจากตากหรืออบแห้ง ต้องมีความชื้นไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เก็บใส่ถุงพลาสติก ถุงละประมาณ ยี่สิบ กิโลกรัม ในห้องที่มิดชิด ไม่ให้ถูกแสงแดด ลมและฝน สารสำคัญออกฤทธิ์ มีสารสำคัญประเภทไดเทอร์ฟีนแลคโตน ได้แก่เอนโทกาโฟไลด์มีฤทธิ์ลดไข้ต้านอักเสบ และดีออกซีแอนโดกาโฟไลด์ ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของท้องร่วง มาตรฐานฟ้าทลายโจรของจังหวัดสระแก้วมีสารเอนโดกาโฟไลด์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนัก สรรพคุณป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ที่อาการไม่รุนแรง รักษาอาการไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ลำไส้อักเสบ ปอดอักเสบ เจ็บคอ ทอนซิลอักเสบ หลอดลมอักเสบ อาการติดเชื้อซึ่งมีอาการปวดท้อง ท้องเสีย บิด และกระเพาะลำไส้อักเสบ การใช้ประโยชน์ กระทรวงสาธารณสุขจัดฟ้าทลายโจรอยู่ในบัญชียาหลักสมุนไพรแห่งชาติ ใช้ในการป้องกันโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีการใช้ในปศุสัตว์ เป็นส่วนผสมในอาหารสุกรและไก่เพื่อทดแทนการใช้ยาปฏิชีวนะ การทำฟ้าทลายโจรแห้งให้เป็นผง ฟ้าทลายโจรที่จะนำมาบดเป็นผงต้องตากแดดหรือเข้าตู้อบให้แห้งสนิท ความชื้นไม่เกิน แปดเปอร์เซ็นต์ เปิดฝาเครื่องบดสมุนไพรที่เป็นสแตนเลส นำฟ้าทลายโจรแห้งใส่ปริมาณ สองในสามของโถ แล้วปิดฝาหมุนสไลด์ให้ตรงล็อก ปรับแคมรัดให้แน่น เปิดตัว timer ประมาณ หนึ่งนาที สองครั้ง จากนั้นทิ้งไว้ หนึ่งนาที ก่อนเปิดฝาเพื่อไม่ให้ฟ้าทลายโจรฟุ้งกระจาย จากนั้นงัดแคมรัด เปิดฝาบิดเบาๆ โยกโถลงมา เทฟ้าทลายโจรใส่กะละมัง โดยใช้ทัพพี หรือไม้พายเกลี่ยออกมา แล้วตักใส่ถุงซิป เพื่อความสะดวกในการนำไปใช้ การบรรจุแคปซูลด้วยเครื่องที่ทำด้วยมือ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการแยกแคปซูลเปล่า ซึ่งเป็นเบอร์ศูนย์ แคปซูลฝายาว และแคปซูลฝาสั้น แยกออกจากกัน ถอดด้วยมือ แคปซูลมีลักษณะเหมือนเป็นภาชนะที่บรรจุยาอยู่ภายใน และเป็นภาชนะที่รับประทานได้ เพราะทำมาจากโปรตีนที่เรียกว่าเจลาติน แคปซูลมีสองชนิด คือแคปซูลแข็งและแคปชนิดแคปซูลอ่อน ในการผลิตครั้งนี้ใช้แคปซูลอ่อน ซึ่งใช้กับฟ้าทลายโจรเพราะมีรสและกลิ่นที่ทานยาก ขั้นตอนที่สอง นำแผ่นแคปซูลฝายาว จุดสังเกตตัวที่มีสปริง ใส่แผ่นนำร่อง แคปซูล สวมล็อก ใส่แผ่นกั้น เทแคปซูลฝายาว ปล้องทางออก เขย่าหน้าไปหลังและหลังไปหน้า เพื่อให้แคปซูลลงรูง่ายขึ้น เทแคปซูลส่วนที่เหลือออก จากนั้นกดแผ่นตรวจสอบแคปซูล มีบางส่วนคว่ำจับหงายให้ครบทุกช่อง ขั้นตอนที่สาม ใส่แคปซูลฝาสั้น ใช้ไกด์ตัวนำร่องแคปซูลสวมลงไป เทแคปซูลฝาสั้น ปล้องทางออก เขย่าหน้าไปหลัง หลังไปหน้า เพื่อให้แคปซูลลงรูง่ายขึ้น เทแคปซูลส่วนที่เหลือออก มีบางส่วนคว่ำ ตรวจสอบแคปซูล จับหงายให้ครบทุกช่อง ขั้นตอนที่สี่ นำแผ่นกั้นสวมใส่แผ่นแคปซูลฝายาว เติมผงฟ้าทลายโจรที่บดเป็นผงลงในแคปซูลฝายาว ใช้แผ่นเกลี่ยฟ้าทลายโจรจากหน้าไปหลัง จากหลังไปหน้า ใช้แผ่นกดอัดแคปซูล เพราะผงฟ้าทลายโจรฟู ควรเติมฟ้าทลายโจรเพิ่ม แผ่นเกลี่ยประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ใช้แผ่นกดอัดลง แคปซูลให้แน่น เพื่อให้ผงฟ้าทลายโจรเต็มแคปซูล แล้วเช็คให้ครบทุกช่อง ขั้นตอนที่ห้า นำแผ่นแคปซูลฝาสั้นมาประกบ ใส่ล็อกแล้วพลิก นำไปประกบกับแคปซูลฝายาว ใช้สันมือกดลงไปจะได้ยินเสียงกด จนเสียงเงียบ เมื่อแคปซูลประกบเข้ากันแล้ว นำแผ่นแคปซูลฝาสั้นออก จะเห็นแคปซูลฟ้าทลายโจรเรียงสวยงามขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม จากนั้นพลิกกดลงไปใส่ในกะละมัง การตรวจสอบแคปซูลฟ้าทลายโจรที่ประกบกันไม่แน่น หรือบิดเบี้ยวออก เพื่อให้ได้แคปซูลที่สมบูรณ์ การบรรจุแคปซูลใส่ขวด นำขวดยาเม็ด พี วี ซี กลมสีชา มาทำความสะอาดพ่นด้วยแอลกอฮอล์เพื่อฆ่าเชื้อโรค ติดสติกเกอร์ ใส่กันชื้น นับแคปซูลใส่ขวด โดยใช้ที่นับขนาด สามสิบ แคปซูล ใส่ถาดนับยา เทใส่ขวด ปิดฝา ติดวันที่ผลิต วันหมดอายุ ใส่ฟิล์มหุ้มขวด ซีลรัดขวด เพื่อความสะอาดของผลิตภัณฑ์